สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Roblox นะครับผมโอ้โหมาหลายครั้งเหลือเกินก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Marvelous Battleground ไม่ใช่อ่านว่า Marvelous Marvelous ก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับผมก็เป็นเกมที่เออ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย <laughs> คือมันไม่มีอะไรอธิบายแล้วเว้ย <laughs> กู กูเล่นเกมเดียวเนี้ยไปประมาณ เจ็ดแปด คลิปอะมึงน่าจะรู้นะมันมันคือเกมแนวไหนแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้นะผมให้ตัวละครจากเอ่อ เอ็ม ซี ยู หรือเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ Marvel Universe เอ่ออะไรสักอย่างเลยครับมาต่อสู้กันนะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ Marvel เว้ยมันมีหลายตัวละครมากนะอย่างเช่นสตีฟจาก Minecraft เหลือเชื่อไหม <laughs> เฮียมึงเอา Herobrine มาตบกับ Iron Man ปังปะ มันโคตรโหดเอาเป็นว่าอย่ารอช้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มไปดีกว่านี่นี่นี่ท่านผู้ชมนะมันมีหลายตัวมากเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวมีมมีมทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นเออเจ้าหมอนี่ <laughs> โหเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เป็นโหต้องเป็นคนนี้นี่ <laughs> คร่าวๆก็จะเป็น The Boy นะครับ The Flash The Batman The Suicide Squad The Ghostface เอ่อ มึงเป็นใครพอยหลักของวันนี้นะครับเราจะเล่นเป็นนี่นี่นี่นะครับ ซิกมา <laughs> ชอบจริงๆเลย กูไม่เข้าใจทำไมตัวนี้ถึงเป็นซิกมามันเป็นฆาตกรนะ เฮ้ย พี่ เอางี้เหรอ <laughs> โอ้ โอ้ยมึงหยุดสแปมเฮ้อ อืมเดี๋ยวผมลองเล่นนี่ดีกว่านะครับนี่นี่ไฮเซนเบิร์กท่านผู้ชมนี่ หล่อเท่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน <laughs> มันมัว มันมัวไปหมดเลยมัวเออเออเราจะต้องกดนี่นี่คายเอ็กโพซีไปท่านผู้ชมนี่โอ้โห วงแตกอะโลอะโลเฮ้ยมันฆ่ากันท่านผู้ชมโหดร้ายเกินไปเปล่าพี่ โดนแลมโบ้เฮ้ย นี่ไม่ใช่คณิตศาสตร์อ้าวโอ้ยเฮ้ยมันชิง last shot โถไม่เป็นไรกูมาเล่นพิงเวเดอร์ได้ไหม อ๋อ เฮ้มันมีตัวที่แบบว่า เอ้ยนี่ไง
I can end your life before you birth your next thought.
มา ฉันพร้อมควักหัวใจแกแล้วไปเลย super speed เป่ง เวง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 เฮ้ยเอา มึงรู้ไหมมึงจะโดนไปลายต่อไปอ่ะ <laughs> หัวใจของเจ้าน่ะฉันขอละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรียนพี่อืมโดนต่อยคือซะมั่งอืม super speed อ้าวฉันว่าแกน่ะ ตายไปแล้วเบลลี่ขอหัวใจไป <laughs> โอ้ยอย่างเฮียเลยเออนี่ป่ะ อืม
I'm smarter. I'm better.
กูละกูละโฮมแลนเดอร์มึงนี่มัน better <laughs> ไอเรื่องนี้ผมแบบแปลกๆนะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบบางหน้ามากนะครับเนื้อเรื่องนี้แม่งโคตรโหด อะไรอ่ะเฮ้ย มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงเอามึงมาใช้กายมาได้ไงอีเลท่าไอ อืมอืม Eagle Strike แมบอืมอย่างโหดนี่ไงเอาไงมึงอืม I'm smarter I'm เรา อืมไม่กลัวครับอืมอืมอืมแหวดเผาไหม อืมอืมอืมอ้าวกูว่ามึง ว่ามึงนะตา <laughs> อืมอืมอืม เดี๋ยวลองเป็นอะไรดีนะ นี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับโดนฆ่าตายก่อนเอาละเอาละเฮ้ย มึงเอ้ยเอาไม่ใช่พิท่า โอ้ไอ้เหี้ยจำสเกะ ไม่กลัวไม่กลัวนี่ แกนะ เลเธอ อา music booth นี่ว้าว <laughs> อืมอืม อืมอืมอย่างเมามัน <laughs> โน <laughs> เป็นคนเหี้ยเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์อืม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 เฮ้ยปีเตอร์ตีกันสิ <laughs> เชื่อกูด้วยไม่ นี่ปีเตอร์ต่อยกูหน่อยนั่นแหละดีมากปีเตอร์ ปีเตอร์กูว่ามึง มึงตาย <laughs> อืมแซ่บแซ่บ นี่สตีฟไหม นี่ <laughs> ชอบเพลงเปิดเกมนี้มากเลยเลือกเป็นฮีโร่บายแล้วกันนะครับนี่ อ่าจะได้มีพลังเทพๆเนาะฮีโร่บาย ไม่ตาสตีฟหรอก <laughs> แค่ตาฟ้าอะไรนะตาตาขาวเอออืม Mining Barrage นะต่อยรัวๆแล้วก็มี ที เอ็น ที เขา เตียน นี่รับระเบิด โดนด้วยเนี่ยอืมวางระเบิดไปไปเอง <laughs> เฮ้ยธนูพี่นี่ นี่ตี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  ที เอ็น ที เคาน์เตอร์ นี่วางระเบิดไป เอ้ย cooldown มันเร็วดีกว่าท่านผู้ชมไม่ครับเฮ้ย ที เอ็น ที เคาน์เตอร์ โป้ง ตัวสุดท้ายเอาเป็นอะไรดีครับเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยว่ะ อืมเรายังไม่เล่นหลายตัวเลยนะแต่ เวลาก็จะหมดแล้วนะครับผมจะจะห้าทุ่มแล้วอ่ะผมไม่น่ารอดเลยพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าด้วยนะครับแย่จริงๆถ้างั้นก็เอาเป็นตัวง่ายๆที่โหดๆตัวนี้ไหม ง่ายกว่าพี่อะไรตัวนี้แต่ว่าโหดแต่ว่าโหดนะตัวนี้ก็ค่อนข้างหล่อเท่เลยนะครับสำหรับสไปเดอร์แมนเนาะซึ่งการเล่นของเขาเนี่ยรู้สึกจะต้อง ต้องถามกันกูกูลืมแล้วอะมั่วๆแล้วกันเฮ้ยเจ้าหมอนี่แกไม่รอดแน่ ว่าไงเพื่อนบ้านที่แสนดีโอ้โห มันท่าต่อยมันง่อยมากสไปเดอร์แมน เออใครยิงกูเนี่ย Spider-Sense Web Pool อ่า อะไรของกูเนี่ยยิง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 อ่ะ อ่าต่อยเฮ้ยพี่ เพื่อนบ้านที่แสนดีมาแล้ว ปังปังปังต่อยอากาศเรียบร้อย ของฟรีเปง อืมอย่างรอเท่ตัวนี้มันแลดูไม่ค่อยมี damage แล้วท่านผู้ชมแต่ว่า รู้สึกเล่นไปเล่นมาก็มี damage เฉยเลยอะ Web Pool ใช้ไม่ได้ ว่ามึงโดนโดนแล้วนี่ไงเปงหัวแตกทำไมโดนคนนี้วะแป้วแป้วแป้ว grenade อืมอะไรวะเนี่ย Spider-Sense นี่ต่อยต่อยต่อยยิงแป้วแป้วแป้ว อืมต่อยไป จุด shotgun wall นี่ไงเปงอืม แป้ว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 พี่พี่พี่อืมเพื่อนวันแสนดีมาแล้ว แป้งแป้ง เออง่ายง่ายตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Marvelous Playground นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มาเล่นสนุกสนุกขำๆกันได้เนาะมันเป็นเกมแนวมีมๆนะครับก็มาเลยครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ได้ไว้ใต้ description เลยนะครับแล้วก็น้องๆใครอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับวันนี้ก็ไปแล้วผมเนาะเหนื่อยแล้วโอ้มันห้าทุ่มจะตายแล้ว
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.